ฝนตกปล่อยๆนะครับ มาชมรถสวยๆ อีกสักหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Accord นะครับ Generation ที่ 8 นะครับ หรือ G8 นะครับ ตัวโมเดลที่ต้องบอกว่า ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งสำหรับคันนี้ 2.0e นะครับ ก็สวยงามครับ ตามแบบฉบับของ Honda นะครับ ในเรื่องของการออกแบบ ก็ยังดูร่วมสมัยอยู่นะ ร่วมสมัยอยู่ <laughs> ยังไม่เก่ามากนะครับ เพราะบางตัวนี้ตอนนี้ก็ออกใหม่เป็น 1.5 เทอร์โบอะไรต่างๆ แต่ด้วยราคาที่ก็อัพขึ้นไปนะครับ แล้วก็ออปชันที่เพิ่มเติมเข้ามา แต่ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ยังน่าใช้อยู่ด้วยราคาแค่ปัจจุบัน 300,000 กว่าบาทนะครับ บอกกันหน่อยคันนี้ 359,000 บาทนะครับ 359,000 บาทสำหรับ รถเก๋งซีดานนะครับ รถเก๋งทั่วไปที่ในราคาเท่าๆกันเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่า ทาง Honda เองหรือว่าเป็นรถใหญ่ๆอย่างนี้เองจะรู้สึกว่าความคุ้มค่าก็จะ มาเต็มนะสภาพดีๆหน่อยก็พอด้วยราคาตอนเป็นป้ายแดงก็ล้านกว่าบาทล้านสองล้านสาม ก็ถือว่ามาเลยอยู่300,000กว่าบาท ถ้าได้รถดีๆ สวยๆ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มกับ ราคารถแค่ 359,000 บาทนะฮะโอเคดูรอบคันนะครับดูรอบคันอันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเทาเงินตะกั่วแล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ต้องบอกว่า Honda เองครับในเรื่องของการออกแบบที่บอกไปแล้วว่าสวยเลยแน่นอนนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของออปชันต่างๆ เดี๋ยวพาไปดูภายในอันนี้ผมพยายามให้ดูรอบคันว่าไม่มีริ้วรอยนะครับ แน่นอนข้างนอกเป็นสี สว่างข้างในจะเป็นสีมืดนะครับ ตามแบบฉบับ Honda ก็คือข้างในจะเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ สีดำนี่สปอร์ตมากนะครับ เบาะสวยนะครับ แตกบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับแตกอันนี้เลยแต่เปลี่ยนชิ้นอีกทีนะครับ แต่ต้องบอกว่าเนี่ยคือเดิมๆจากเจ้าของเดิมเขาประมาณนี้นะเลขไมล์คันนี้ถ้าจำไม่ผิดแสน230,000มั้ง230,000กิโลนะครับ รถปี 2011 2011ลืมบอกไปนะครับ เนี่ย Honda เรื่องจอเรื่องเครื่องเล่นต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เนี่ยนะครับสำคัญอีกอย่างก็คือด้านหลังนะครับ แอร์หลัง เบาะด้านหลังนี่สวยงามนะครับ รถผู้บริหารต้องนั่งสบายนะครับ ด้านหลังต้องนั่งสบายนะครับ คุณพ่อคุณแม่ด้วยแหละเดินทางไกลนะนี่ฮะผมชอบเบาะ ตรงแถวกลางเขามีที่วางแก้วอะไรอย่างนี้นะด้านหลังก็มีช่อง ไว้ไปเก็บไปเอาของด้านหลังกระบะท้ายเอ้ยดังฝากระโปรงท้าย นะฮะคันนี้ปี 2011 ครับท่านผู้ชมนะฮะราคาอยู่ที่ 359,000 บาทบอกไปแล้ว คุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับอยู่ที่ท่านผู้ชมเลือกนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ